โลก ขอเชิญ องค์พ่อพระองค์ท่าน สู่ สถานในวันนี้ ปู่เพชรนาคานาคราชองค์ดี ทรงญาณบารมี มาเป็น ประธาน
เรียนเชิญคณะศิษยาสานุศิษย์ร่วมรำถวายได้นะครับเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ นะถือว่าวันนี้เรามาร่วมเฉลิมฉลองนะครับ
ด้วย พรอันศักดิ์สิทธิ์นิมิตหา ปู่เพชรนาคา พ่อเอ้ย มานิมิต ให้ ศรัทธาอย่าช้าเลย โลกนี้เอินเอ่ยกราบวันทา พอมานิมิตให้อาจารย์ อาเดียวสร้าง สู่ยางสถานบ้านเมืองช้างนี้ ต่อไปจะได้พึ่ง พระบารมี ปู่เพชรนาคานาคราชนี้จะสร้างบุญเม ปู่จะมาสร้าง บารมี ปู่มา นิมิตให้อาจารย์อาเดียวสร้างณบ้านเมืองช้างถิ่นที่นี้ เพื่อจะได้มาสร้างสมบารมี ช่วยเหลือบุคคลนี้ ให้พ้นภัยใครเดือดร้อนมาพึ่ง ใบบุญทาน จะได้สุขสำราญ กันเถิดนา ใครเจ็บใครได้ป่วย ปู่ช่วยรักษา โรคาที่มี ให้หมดไป คลายทุกร้อนยากจนมาขอพร ปู่เพชรนาคาให้พรสมปรารถนา ให้หลุดพ้นความทุกข์ยากไม่มีมา ด้วยพรเพชรนาคา นาคราชโอ้ย พร ให้พ้นทุกข์ พ้นจากความลำบากยากจน ให้มีโชคมีลาภ มั่งมีสีสุข ด้วยพรแห่งเพชรนาคา นาคราช อีกจอมพญานาคีมุกมณี รัตนวดี เชิญอีกบริวารของพ่อปู่ และข้าพระเจ้าขอลำลึกถึง หนึ่งสายานฤดีแสนสิริจันทรา ขอบารมีเป็นที่พึ่งและมาช่วยอวยพรในที่นี้ให้ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิดเจ้าค่ะ โลกถวายพรหวนคำเนิม ขอระลึกนึกถึง พ่อปู่จ้า นามฤดีแสน สิริจันทา จากอยุธยา มาช่วยการ มาอวยพรให้สถานถิ่นที่ บ้านเมืองช้างนี้สมปรารถนา ใครมาไหว้ขอพรสมจินตนา ให้องค์ปู่เพชรนาคา ระเบิดไกล ให้เชื่อเสียงเกลียงไกล พอศักดิ์สิทธิ์ แผ่บารมีทั้งสี่ทิศเถิดพ่อจ้า เหนือใต้ออกตก พากันมา ขอพึ่งบุญญา บารมีทั้งแปดทิศพ่อก็มา อวยชัยให้ บารมีจงเกรียงไกล สมปรารถนา สถิตอยู่จอมเจ้านามเพชรนาคา ให้สถิตอยู่คู่ฟ้า นิรัน ดร สถิตคู่บ้านเมืองช้าง สถิตคู่สยามประเทศเป็นนิจนิรันดร ใครมาบนบานขอพรให้สำเร็จ ขอพรองค์ปู่เพชรนาคาจอมนาคราชไทย จอมพญานาคี ฉีดพร้อมบริวารเสด็จเถิดเจ้าค่ะ 7 ชั้นบาดาล14 ด่านหัวเมือง วายพญาดำแสนสุริจันทรา ฤดีแสนนาคาพ่อจา ขอชื่น ลงมา ปู่ศรีสุโธนาคา ขอพร แม่ย่าปทุมมา อีกองค์ เชิญพ่อปู่พุทธชงปู่จ้า แม่ย่าทองคำสีปางตาลมา ปู่อินยากิจทำดินเพียง เฉพาะสามพันโบกเจ้าลา ชื่นพนาคาสุพรรณบุรีจา อีกโยนกนครราชพันมา จอมนาคา ทุกเชื้อสายเชิญทั้งสี่เราตะกูล7 ชั้นบาดาล14 ด่านหัวเมืองเชิญเถิดนา บัดนี้ได้เลิก เสด็จเน มา เชิญทิพยานเสด็จโอเพชรนาคานาคราชพร้อมบริวาร อีกจอมพญานาคีมุกมณีรัตนวดี และบริวารของพระองค์ขึ้นมา เป็นที่พึ่งแก่ศิษยาณบ้านเมืองช้างณบัดนี้ สำแดงเดชปาฏิหาริย์ ด้วยอำนาจพญานาคทุกเชื้อสาย ขอพึ่งบารมีเปิด เปิด เปิดเมืองบาดาลประทานทรัพย์ประทานความร่ำรวยมั่งคั่งมั่งคงมั่งมีสีสุขจงมาเกิดโอมเพิกมหาเพิกโอมเปิดมหาเปิดถ้าจะเปิดเมืองบาดาลเปิดทิพยานบารมีแห่งปู่เพชรนาคาพญานาคราชมะอาอุนะมะพัทธะจะพระกษัตริย์จงมีชีวิตจงตื่นขึ้นมาประกาศสิทธิ์ด้วยชัยให้สำเร็จสมปรารถนาณบัดนี้เถิดเจ้าค่ะ เดียวแคน ไม่ว่าจะเป็นสถิตอยู่ณแม่น้ำปิง แม่น้ำวังยมน่านเจ้าพญามหานาที ท้องทะเลมหาสมุทรทั้งสองฝั่ง อันดามันและอ่าวไทย สถิตอยู่ณโขงชีมูล เชิญเชิญ ผู้ใดฟ้อนถวายปู่เพชรนาคา จะได้สมได้ดังมโน มีโชคมีชัยเด้อ โอ้เนื้อ ลาผู้ขาพนกไทย บวงสวงจอมไทยองค์นาคา มนต์ดื้อพ่อพระองค์ให้ลงมาฟ้อนในมือนี้ณสถานบ้านเมืองช้างสมมาแล้วพ่อยอดคุณเชิญเด้อองค์พ่อปู่เป็นนาคา พญานาคราชไทย บารมี เลือดีแสนสิริจันทาสมมาแล้วจึงขอพร โอ้ โอ้ย ผู้ข้าขอตั้งมโน น้อมกายวาจีต่างถูกเทียนทองดอกไม้แก้ว ขันสมมาย่อใส่ขึ้นถึงก้าวเหนือกระหม่อมมือ มนต์ครูบาอาจารย์เจ้าให้ลงมา มนต์จากหิ้งไม่ย่อมนต์จากหอไม่แก้วสาธุเด้อฟังคำผู้ข้าแล้วให้เป้ามา พญาศรีสัตนคราชไทย ปู่อินยาเกตพญาศรีมุกดาปู่นิลการแม่กัญญาวดีปู่จอมเงินและจอมทอง บารมี จอมไทยแม่นาคีสถิตเต่าบาดาลใหญ่ ขอไว้ ใช้ให้พรมนต์เดือขนอยขอพรแล้ว อย่ากายหนีให้มาสามือนี้มาปกคุมตุ้มกระหม่อมมือ โอ้ย นอ โอ้ยนอ จอมนาคา เอ้ย มนเดือสู่องค์ฟ้อนถวายในมือนี้ ให้ปูเพชรนาคาโพเป็นเท่าอวยใจ ให้พรสมได้ดังมโน โอ้ย โอ้ยสาธุเด้อ ชี้ทางออกบอกทางไปเบิ่งดูทางใดสิดีได้ปูเพชรเอ่ยให้นำทาง สาธุเด้อผู้ข้าขอสมมาแล้วเชิญพ่อแก้วจอมไทย ให้ลงมาสาอวยพรเด้อโอ้ย น้อยท่านเอ่ย เอาละฟังเสียงพินอีกจะเข้าลูกเสได็ล่าลงถวยล่าพาจากปูไว้ใจให้พรมื้อนี้คืนนี้จะได้มีลิเกสมโภชให้ปูมาเบิงมาทอดพระเนตรเอาเด้อเจ้าคุณเอ๋ย สาธุเด้อปู่เอ๋ย ขอยอดก่อนขึ้นวันท่าสมมาไทยพอยอดคุณ ขันได้ยินเสียงผู้ข้าเอิญเสริญแล้ว ให้ปู่มาอวยพรเด้อมื้อนี้ให้มีโชคมีชัยมั่งมีสีสุขสุขผู้สุคนงวดวันที่16นี่ให้สมได้ดังมโนเด้อเชิญเชิญ เอาละลูกพรวิรพัฒน์หามองลงไว้สา
ขอบุญญาบารมี แห่งเหล่าเท้าไทยนาคา ทุกๆสายพระทรงญาณได้โปรดเสด็จมาประทานภัยณการละบัดนี้ขอบารมีแห่งปู่เพ่นนาคาพระยานาคราชได้โปรดเสด็จมาประทานพรณการละบัดนี้ด้วยเถิดเจ้าค่ะ